ครับผมเพชรสังวาลย์ ส.กาแฟมวยไทยครับ
วันนี้กี่โชว์เนี่ย
ก็
กี่โชว์
โหหลายโชว์เลย น่าจะมี น่าจะมีสี่ห้าได้ครับ
จังหวะที่จังหวะโชว์แรกเนี่ย ตอนที่เขาลงไปเนี่ย
ครับผม
ตอนนั้นเนี่ยมั่นใจยังไง คิดว่าเขาจะรู้ไหม
คิดว่าลุกครับเพราะว่าโดนนี่แตกนี่ครับผมครับเลยเลยคิดว่าลุกใช่ครับถ้าถ้าลงมาหน่อย
อ๋อรู้เลย แล้ว
ผมมั่นใจครับ แรงมากไม่ลุกครับ
แล้วตัดใจยังไง จังหวะที่เข้าไปโชว์หนึ่ง
ก็จังหวะผมดูหน้าพี่เขายังซึมซึมเมาเมาๆครับ
เออ
ครับผมก็เลยแบบเข้าถีบหน้าเขาไปก่อนครับ ให้แกผวาครับครับผมก็แล้วก็มึนผมมาเข้าไปมุมในโชว์อีกแทงเข่าสลับศอกครับ
เออ โอ้โหโชว์สองมาเรียบร้อยเลยนะ
ก็เป็นคอมโบเลย
แล้วพี่เขาวันนี้อาวุธหนักแรงไหมครับ
หนักแรงไม่ก็ยังไม่ค่อยเห็นอะไรเลยครับครับ
ยังไม่ค่อยเห็นอาวุธอะไรแล้ว
ใช่ครับ ยังไม่ได้ปะทะกับกับพี่เขามากมายครับก็เพิ่งยกสองเองครับผม
วันนี้ วันนี้นี่เราเราเตรียมเราเตรียมศอกนี่ถือว่าเป็นเป็นทีเด็ดเราเลยใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับ วันนี้เตรียมมาเลยครับ เป็นศอกหน้าสองงัดครับ ผมจะ
อืม
สอกหน้าเลย
ไม่ฟันไฟต์นี้ จะงัดอย่างเดียวครับ
เอาหน้าอย่างเดียว
งัดสองงัดสองงัดงัดตังงัดตังงัด
ก็คือ ก็คือมั่นมั่นใจแล้วถ้าถ้าถ้ายืดเยื้อกันไปห้ายกแล้วการยืนระยะเป็นไงบ้างครับไปนี้
ผมคิดว่าพี่เขาหยุดไปนานกว่าแล้ว ผมผมก็ได้หายใจไปไฟต์ที่แล้ว ผมคิดว่ายังไงผมก็ชนะครับ
เพชรสังวาน
อ๋อยังไงก็ยืนอยู่
มั่นใจครับก็ก็ตั้งใจมาก
วันนี้ วันนี้ วันนี้นี่เท่าที่ได้ไปเห็นในการฟิตซ้อมเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องการทำน้ำหนักไหมลดกี่กิโลไปนี้
ไม่มีเลยครับไปนี้ก็สี่โลสี่โลครึ่งประมาณนี้ครับ
สี่โลครึ่งเนี่ยเรายังทำได้อะ
โชคจะทำงาน
ปกติช่องเจ็ดผมจะลดประมาณไม่ต่ำกว่าเจ็ดโลครับ
โอ้โห
ครับผม
อยากแก้มือกับหยกคีรีไหมครับ
นี่ ทำได้
อยากมากครับตอนนี้เป้าหมายผมเลย
วันนั้นมันเป็นอะไร คือเป็นเป็น
ตอนนี้คือเป้าหมายเลยครับ
เป็นเป้าหมายมุมมองเราเลย กับหยกคีรีเลย
ใช่ครับก็ไฟต์นั้น
พิกัด พิกัดเท่าไหร่ถ้าเกิดเกิน
ช่องเจ็ดก็ร้อยผมร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบได้ครับ
ร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบ
คาใจนอนไม่หลับเลยวะเนี่ย
ใช่ครับผมนั่งรถมาจากพะเยานี่ผมนอนไม่หลับเลยครับ
เอาละครับมีโอกาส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 ดีได้แก้มือกับอยู่ที่เลียแชมป์ไหม
ครับผม
เอามีโอกาสนะเอา
ครับผมอยากแก้มือพี่หยกคีรีมากครับ
เอาละครับ ตอนนี้ถือว่ากลับมากลับมาใช่ไหมถือว่ากลับมาในประเทศในปีนี้คือเป็นไฟต์แรกของเราใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า หลังจากนี้ไปแล้วเราตั้งเป้ายังไงในการในการชกของเรา
ก็ไฟต์นี้ผมก็ปีนี้ครับผมจริง ๆแล้วผมก็ตั้งเป้าหมายมานานนะครับ
อืม
แต่ว่าปีนี้ผมเอาจริงมาก
เออ
ก็อยากฝันว่าอยากจะชนะสี่ห้าไฟต์อยากมีโอกาส
เออ
ชิงแชมป์ช่องเจ็ดสักครั้งครับ
อ๋อสักครั้งหนึ่งอะนะแล้วแล้ววันแล้ววันเนี่ยเคยไปไหม
ครับผมสักครั้ง ใช่ครับ
เคยไป
ครับผมก็เบียดกับพี่หมาเห็นก็เจ็บตัวก็พักไปสามเดือนครับแพ้คะแนนเข้ามา
อยากไปใหม่ไหม
อยากครับ
คือชกสไตล์นี้เนี่ยมันถูกตลาดแน่นอนเลย
ครับผมอยากครับ
นะเอาละครับฝากแฟนบอลติดตามหน่อยเพชรสังวาน
ครับผมก็ฝากด้วยครับผมเพชรสังวาลย์ ส.กาแฟมวยไทยก็วันนี้ผมทำได้แล้วครับผมชนะน็อกยกสองที่เด่นศิษย์นายกทวีปตะพงศ์ครับไฟต์ต่อต่อไปก็จะตั้งใจให้มากกว่าเดิมครับก็จะพัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้ครับผม
อ่า วันนี้ลูกพี่ได้มานะเชียร์สมัยมาอาชีพเท่าไหร่ครับวันนี้
จะรักษาฟอร์มครับ วันนี้ก็น่าจะหกเจ็ดหมื่นครับป่าป่าสมานก็น่าจะมี
หก
หมื่นสองหมื่นทุกไฟต์อยู่แล้วครับ
เอาล่ะครับผมเอาบอกพี่เสียสมานหน่อยวันนี้ทำสำเร็จแล้วเนี่ยเอา
ครับผมป่าวันนี้ผมทำได้แล้วครับ ผมตั้งใจมากครับไฟต์หน้าก็จะรักษาฟอร์มพัฒนาไปเรื่อยครับผม
เอาล่ะครับผมบิ๊กโจ๊กครับบิ๊กโจ๊กเอาบิ๊กโจ๊กอยู่ข้าง
ครับ ครับ
บิ๊กโจ๊กวันนี้นี่เป็นคนแรกที่กระโดดขึ้นเวทีเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นไง
ก็
คิดคิดว่ามันเกินคาดไหม
มัน มันจริง ๆ แล้วเด็กเนี่ย เตรียมตัวมาดีมากเลยครับ
ครับครับครับ
อย่างที่ผมอย่างที่ผมบอกอะครับ
อ่า
เด็กเตรียมตัวมาดีไฟต์นี้เนี่ย ต้องยอมรับว่าเด็กเนี่ยมีความตั้งใจอย่างสูง เพราะว่าเด็กเนี่ยอยากที่จะชนะ
อืม
เพื่อที่จะต่อยอดต่อไปครับ
ตามแผนวันเนี้ยให้น้องลุยเข้าไปอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ
ใช่ครับ
้ครับถือว่าถือว่าเกินคาดไหมน็อกได้วันนี้
ก็ วันนี้ก็อยู่ในแผนคือน้องทำตามแผนทุกอย่างเลยครับ
อยู่ในแผนอยู่ในแผน อ่าเอาล่ะครับพี่โจ๊ก
ครับ
ว่าต่ำอยู่แล้วครับ
พี่โจ๊กฝากแฟนมวยติดตามหน่อยสอสมานการเม้นเป็นผู้จัดการค่ายนะฮะ
ครับ ถ้ายังไงเอ่อผมขอขอบคุณ FC ทุกท่าน แฟนมวยทุกท่านนะครับ ถ้ายังไงขอฝากเนื้อฝากตัว ผมเป็นผู้จัดการของค่ายสอสมานการเม้นท์ ส.กาแฟมวยไทยนะครับอาขอขอบคุณ FC ที่ให้การติดตามมาตลอดนะครับ ขอบคุณครับ
เอาละครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยเอาตั้งแต่